สวัสดีค่ะ ครูส้มนัสราค่ะ วันนี้เราจะมา checklist กันค่ะว่าบราหรือว่าเสื้อชั้นในที่สาวๆใส่กันเนี่ยเหมาะกับรูปทรงอกของเราแค่ไหน ข้อแรกค่ะ เราจะรู้สึกมั่นใจกับการใส่บราตัวนั้น จะไม่กังวลกับการที่ต้องมาคอยจัดทรง หรือว่าระแวงนะคะว่า เอ๊ะ มีเนื้อไขมันเนี่ยปูดปลิ้นหรือว่าโปนออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรักแร้ด้านหลัง หรือแม้แต่ใต้ขอบบราก็ตาม checklist ข้อที่สองนะคะ ของบราที่ดีเนี่ยจะต้องใส่แล้วเนี่ยนะคะทำให้ยอดอกของเราเนี่ยยกกระชับขึ้น โดยที่ตำแหน่งของทรงอกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบค่ะ ก็คือเมื่อสวมใส่บราแล้วเนี่ยยอดอกก็คือส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดของทรงอกเราเนี่ยจะต้องอยู่ระดับเดียวกับครึ่งหนึ่งของท่อนแขนบน ท่อนแขนบนก็คือตั้งแต่บริเวณหัวไหล่นะคะ ลงมาจนถึงข้อศอก เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับแนวเนี้ยที่อยู่ครึ่งหนึ่งของท่อนแขนบนเนี่ยก็จะเป็นแนวแนวระดับที่ได้มาตรฐานของบราที่ดีค่ะ checklist ที่สามแล้วค่ะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ การเคลื่อนไหวค่ะ เพราะว่าบราที่ดีเนี่ยนะคะจะต้องทำให้หน้าอกของเราเนี่ยอยู่กับที่ตลอดเวลาแม้ว่าเราจะเคลื่อนไหวไปในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามนะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยหน้าอกของเราเนี่ยนะคะ เวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเคลื่อนไปด้วยนะคะ ถึงหกทิศทางเป็นอย่างน้อย ก็คือไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงไปข้างหน้าข้างหลังหรือซ้ายขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบราที่เราสวมใส่เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยประคองหรือว่าจัดเก็บทรงหน้าอกของเราเนี่ยให้อยู่กับที่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวในแต่ละวันเนี่ยมันจะทำให้อกของเราก็เคลื่อนตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เกิดการหย่อนคล้อยหย่อนยานตามมาได้ มาถึงข้อที่สี่แล้วค่ะ checklist ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของความสบายในการสวมใส่ค่ะ เพราะว่าบราที่ดีเนี่ยนะคะเราจะต้องใส่แล้วรู้สึกว่าสบายไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดรอยต่างๆนะคะบนลำตัวของเรา เพราะว่าจริงๆบางท่านเนี่ยสังเกตไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราใส่บราไปเนี่ยมันเกิดมีรอยนะคะดำคล้ำหรือว่ารอยบุ๋มนะคะ บริเวณไม่ว่าจะเป็นสายบรา หรือว่าบริเวณรอบลำตัวบริเวณรักแร้เหล่านี้นะคะเกิดจากการที่เราเลือกบราที่มันไม่เหมาะสมกับรูปร่างของเราค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ checklist ที่ห้า ข้อนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สาวๆควรจะต้องตั้งเป้าไว้นะคะกับการใส่บรา ก็คือลองดูค่ะว่าบราที่เราสวมใส่เนี่ยเราใส่ไปแล้วเนี่ยรูปทรงอกของเราเนี่ยมันสวยขึ้นนะคะ แม้ว่าตอนที่ถอดบราออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้อกเรายกกระชับนะคะ ชิดเข้าแล้วก็มันจะทำให้บริเวณลำตัวของเราเนี่ยเรียบเนียนหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือเราสามารถเลือกบราที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าท่านใดเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะเราใส่บรามาเป็นปีสองปีหรือหลายสิบปีก็ตาม แต่ใส่ไปแล้วเนี่ยมันทำไมทำให้เรารู้สึกว่ามีเนื้อเผละผละออกมานะคะ แล้วก็มีไขมันเนี่ยปลิ้นมาตามรักแร้ แผ่นหลังหรือว่าด้านข้าง รวมถึงอกก็ยังคล้อยนะคะ ไม่ชิดนะ ยังคล้อยหย่อนยานอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องลองสังเกตค่ะว่า checklist ทั้ง ห้า ข้อเนี่ยของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยของการเลือกบราที่เหมาะสมเนี่ยก็คือจะต้องทำให้รูปทรงอกของคุณเนี่ยสวยขึ้น ยกขึ้น ชิด แล้วก็ดูแลรูปทรงของคุณให้ดีตลอดไปค่ะ